สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะสำหรับวง Girl Group วงใหม่นะคะ จากทางค่าย JYP Entertainment นั่นเองสำหรับวง NMIXX นะคะสำหรับวง NMIXX เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเลยที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะคะค่อนข้างที่จะให้ความสนใจแล้วก็จับตามองมากๆเกี่ยวกับการเดบิวต์ของพวกเธอนะคะ โดยสำหรับวง NMIXX เนี่ยก็มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงนะคะ เพราะว่า NMIXX เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวออกมานะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า เจ วาย พี เอ็น นั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยสาวๆแต่ละคนนะคะ ก็ได้มีการแสดงความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นต่างๆ แฟนๆก็ค่อนข้างที่จะมีการชื่นชมกันมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับความสามารถของวง NMIXX รวมทั้งแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงกันว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะเป็นวงที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นมากๆทั้งในเรื่องของความวิชวล การร้อง การเต้นนั่นเองนะคะ ถึงขนาดที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าทุกคนในวงเนี่ยคือ all rounder เลยก็คือสามารถทำได้ทุกตำแหน่งนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับวง NMIXX เนี่ยนะคะ อย่างล่าสุดเองเนี่ยนะคะ เหมือนว่าหนึ่งในสมาชิกของวง ITZY เนี่ยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นวงรุ่นพี่นะคะ ในค่าย JYP Entertainment เนี่ย ก็ได้มีการออกมาพูดถึงวง NMIXX เหมือนกันนะคะสำหรับสมาชิกที่ได้มีการออกมาพูดถึงเนี่ยก็คือรยูจินนั่นเองสำหรับรยูจินเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าเธอเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงผ่านไลน์นั่นเองนะคะ เหมือนว่าแฟนๆเนี่ยก็จะมีการถามเกี่ยวกับเรื่องของ NMIXX นั่นเอง เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็กำลังให้ความสนใจมากๆเลยกับตอนนี้นะคะ โดยรยูจินเนี่ยนะคะ เธอก็ได้บอกว่ามี member สี่ คนนะคะ จากวง NMIXX ที่พวกเธอเนี่ยเคย train มาด้วยกันนั่นเองนะคะ โดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้บอกนะคะว่า สี่ คนนะคะที่เธอเนี่ยแบบรู้จักแล้วก็เคย train มาด้วยกันเนี่ยก็คือลิลลี่ กยูจิน จีอู แล้วก็จินนี่นั่นเองนะคะ โดยรยูจินเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอมากๆเลยนะคะสำหรับการเดบิวต์ของวง NMIXX แล้วเธอเนี่ยก็ยังบอกนะคะว่าทุกคนเนี่ยทั้งสวยแล้วก็มีความสามารถมากๆเลย อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่รยูจินนะคะก็ได้มีการพูดถึงนั่นเองสำหรับสมาชิก สี่ คนนะคะที่รยูจินเนี่ยก็ได้บอกว่ามีการ train มาด้วยกันเนี่ยก็อย่างลิลลี่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าลิลลี่เนี่ยเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิกที่แบบว่าอยู่ในค่าย JYP แล้วก็เป็นเด็กฝึกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆ เธอเนี่ยนะคะใช้ระยะเวลาการฝึกมาใน JYP เนี่ยถึง เจ็ด ปีเลยสำหรับลิลลี่เองเนี่ยแฟนๆตอนที่มีการเดบิวต์วง ITZY เนี่ยก็เหมือนว่าแฟนๆนะคะคาดหวังเหมือนกันว่าจะมีลิลลี่เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกในตอนนั้น เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าลิลลี่เนี่ยนะคะเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันของ K-pop Star นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามา เป็นเด็กฝึกนะคะของทางค่าย JYP Entertainment แฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีลุ้นกันนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะได้เดบิวต์กับวง itzy หรือเปล่า แล้วก็มีภาพนะคะ ตอนที่เธอเนี่ยเป็นเด็กฝึกก็มีภาพหลุดออกมาเกี่ยวกับเธอเนี่ยนะคะกับแชยองหนึ่งในสมาชิกของวง itzy ด้วยก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงนะคะ แต่ว่าพอเปิดตัว itzy มาแล้วเนี่ยก็ไม่มีลิลลี่เป็นหนึ่งใน member นะคะแฟนๆเนี่ยก็เลยมีการพูดถึงว่า หรือว่าลิลลี่เนี่ยนะคะจะได้เป็นศิลปินเดี่ยวก็คือการออกโซโล่นั่นเองนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลิลลี่นะคะ เธอก็ถือได้ว่ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง NMIXX นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสมาชิกนะคะสำหรับกยูจินนั่นเองกยูจินนะคะก็ถือได้ว่าเป็นน้องเล็กเลยนะคะ หรือว่าเป็นมักเน่ของ NMIXX เลย เธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ เธอเนี่ยเรียกได้ว่ามากความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นเลย แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีความสวยที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับ จี อู เนี่ยนะคะ จี อู ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถจริงๆ หลายๆคนเนี่ยนะคะก็มีการชื่นชมเธอนั่นเองนะคะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีการเต้นที่แบบว่าเป็นพลังมากๆเลย แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ยังได้รับคำชื่นชมในเรื่องของรูป pre-debut ของเธอที่มีการแบบว่าปล่อยออกมานั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่รยูจินเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงสำหรับจินนี่นั่นเองนะคะสำหรับจินนี่เนี่ยก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ JYP แล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ ถึงขนาดที่แบบว่าในงาน showcase เนี่ยนะคะ เธอเนี่ยได้แสดงโซโล่เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสมาชิกที่โดดเด่นมากๆของ NMIXX นั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือ สี่ คนนะคะที่รยูจินเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะ ว่าพวกเธอเนี่ยก็เคย train มาด้วยกันนะหวังว่าเราเนี่ยนะคะก็น่าจะได้เห็นถึง moment แล้วก็มิตรภาพต่างๆนะคะสำหรับวง NMIXX แล้วก็วง itzy นั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่าพวกเธอเนี่ยก็เคย train มาด้วยกันนะคะ แล้วก็น่าจะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆเลย อย่างรยูจินเองเนี่ยนะคะ เราก็มักจะเห็นเธอเนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะ คนที่เคย train มาด้วยกันต่างๆ มากมายเลย อย่างตอนที่แล้วเนี่ยนะคะ เราก็เคยเห็นเธอเนี่ยก็พูดถึงมาชิโร่หนึ่งในคนที่แบบว่าเคย train มาด้วยกันนั่นเอง ก็ถือได้ว่ามิตรภาพของเด็กฝึกใน JYP เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ